สวัสดีค่ะ FC ช่องแม่น้องภูพาเพลินเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อขายหมากม่วงหิมพานต์มื้อแรกเนาะค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิได้โลจักบาทเนาะค่ะมื้อนี้ ปีที่แล้วก็เม็ดใหญ่เนาะ ปีที่แล้วเก็บครั้งเดียวนะ เท่านี้ไม่ไปเก็บอีกเลย
เอ้ย
หล่นปล่อยให้หล่นแบบนั้นแหละ ไม่ได้ไปเอานะ เอาครั้งเดียวเอง
พยายามเก็บหมดเลย ครับ กันไม่เก็บไม่เราไปเก็บไปได้
<laughs> ไปเก็บเอาเลย <laughs> ดีเหมือนกันใช่ไหม ถ้าไม่เก็บ
กันไม่
ค่ะ <laughs> ถ้าไม่เก็บบอกเนาะ
ไม่ ถ้าไปเก็บก็พาคนมาช่วยเก็บ แล้วก็
ค่ะ
คิดราคาค่าเก็บให้เขา
ค่ะ
แล้วก็ผมซื้อราคานี่แหละ ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
แต่ว่าค่าจ้างต้องจ้าง แถวอุบลก็จ้างโล 10 บาทนั่น
เออ ค่าเก็บใช่ไหม
ถ้าไม่จ้างมันเก็บไหวหรือ
เนาะ ต้นหนึ่งมันต้นใหญ่เนาะ ใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกะสิย่างไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ อยู่บ้านแม่ใหญ่เนาะค่ะ บ้านแม่ใหญ่อยู่บ่ไกลจากเฮือนแม่น้องภูเนาะค่ะ คือสิเป็นโรงงานเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่น้องภูขายบักม่วงเนาะค่ะ ได้โล 30 บาทเนาะค่ะ มื้อนี้ได้เงิน 800 เนาะค่ะ ถ่ายคลิปหมากม่วง มื้อนี้มาชมโรงงานมื้อเนี่ย นี่ค่ะ มื้อนี้มีคนงานหลายคนเนาะค่ะ โอ้ มื้อนี้คนงานเต็มเลยตัวเนี่ย มา 3 คนเตี่ย
ถ่ายเลยล่ะ ถ่ายเลย
ถ่ายเลยเตี่ย ได้พอโลไปมื้อนี้
บ่ ของก็มา
<laughs> ว่าแต่มา บ่ทันแล้วเด้แม่ใหญ่ มื้อนี้ก็ว่าสิไปเก็บอีกอยู่ เพิ่นเร่งงานส่งไอ้
นี่ช่องของแม่น้องภูพาเพลินเด้อจ้า
อบต.
เดี๋ยวมื้อนี้มาคนแง่เด้อ
ได้เมืองไป
มื้อนี้พาครอบครัวมาคนแง่เด้อจ้า โอ้ย มีแต่หูน้อยๆ ว่า
เมืองหมดแล้วติ แสดงว่าเมืองทุกคลิปแล้วเด้นี่ ลงสี่คลิปห้าคลิปแล้ว
ถ้าลูกหลานหรือว่าจังได๋ก็อันมาเก็บบักม่วง เอาล่ะ แนะนำตัวแน่
บ่ได้แน่ล่ะมื้อนั้น น้องภู บิ๊ก ตี้ ต้า สามสี่คนนะ
เอาล่ะแนะนำตัวแน่ว่าแบบนี้
แต่ทุบดีเนาะเห็นแม่ใหญ่ทุบแล้วก็โอ๊ย บ่เป็นตาแตกไหม วิธีทุบมะม่วงเนาะค่ะนี่เนาะ ทางนี้บ่แดดติเนาะ
เดี๋ยวอยู่
แต่ว่าก็วินแล้วเนาะจักหน่อยเนาะ เม็ดคืองามคักแต่เนาะบ่แตกเลย เม็ดบ่แตกเลยพุ่นน่ะงามคัก
เอาเว้าไป
งามคักงามคัก
ถ่ายไปดูแลสิไปเบิ่ง
มื้อแลงสิไปเบิ่ง
เออ
บ่เห็นติดอย่างเดียวบ่เห็นแต่หน้านี่ล่ะเนาะ
เออไปเห็นแตหน้าพุ่นไปเบิ่งหน้าผู้สาวเด้อพุ่น
<laughs> บ่เห็นแต่หน้า <laughs> ถอดหมวกมีแต่ผู้ขาวๆ มื้อนี้คือสิเป็นตาร้อนคักเนาะ
แล้วว่าสิไปเบิ่ง
มันมาทางพี่บัดจั่งเย็น
แล้วไปบ่ถือ แล้วว่าสิไปหาถูแล้วไปบ่ถือไปเบิ่ง
ผู้ใดพ่อใหญ่บางเตี้ย เราไปได้ยินว่าไปถามว่าจั่งซี้ล่ะ ไอ้รู้จักสวนนั่น รู้จักสวนรู้จักนาตาอุ่นบ่วะนะ <laughs> เพิ่นก็บ่รู้จักแล้วรู้จักแต่นาพ่อใหญ่บุญ <laughs> ยามไปถามไผก็มีผู้ใดรู้จัก
แล้วมาถามหาเบอร์อยู่นี่ล่ะ
เตี้ย
ไปคนแง่อยู่ไสล่ะมัน
ไปถามหาน้องไผ่
ไปอยู่นาล่ะกับน้องหม่องแม่นหยังก็ป้า
ไปถามหาน้องไผ่
แม่นแล้วไปถามน้องไผล่ะเอาคือได้หลายไว้แต่
บ่ว่ามากับ
สิพอโลแล้วนี่โล30 บาทเนาะค่ะนี่เนาะค่าแรงค่ะ เอิ้นมางามแท้
มันบ่อันนั้น
บ่แตกเลยเนาะ
มันนั่น
บ่แตกเลยมั้งเนี่ย
มันแดง
เอาแดงอยู่ติเนี่ย
บ่แดงกูจะได้โรยปูนเด้อ มันเป็นน้ำไหม น้ำหลาย
มื้อนั้นเราไปเอาอยู่บ้านเห็นเราเมียบ้านนี่ เราบ่ได้เอามานี่ติเอามาเอาไปขัวอยู่บ้านนี่อยู่ทางคุณก็มีผู้ทุบคือกันเตี่ย
โอ้ยหลาย
โอ้ยหลาย
อยู่ทางคุณแฮ่งหลายคนเตี่ย
เป็นสิบ
อ๋อ นึกว่าทุบแต่อยู่นี่บ่แม่นตัวนี้
บ้านโน้นบักเบียมาก เขาไปกรุงเทพบ่ได้เขาเลยไปที่กรุงเทพ
อ๋อก็เลยพากันทุบมะม่วงเลย
ทางนั้นเป็นโควิดจักคนบ่
ทางใด
ทางบ้านโน่นบักเกียบ้านโน่นสัก
น่าจะเยอะ เห็นไหมทุกวัน ไปไว้หน้าดูกิน
ไปไสก็ยากแต่กับโควิดเนาะ
ไอ้ผู้ติดตามหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ ผู้ติดตามบ่ได้หลายดอกแต่ว่านั่นยอดเข้าชมมัน700-800แล้วล่ะ ไปเก็บของต้นของพ่อลุงแหมที่เลาปลูกไว้แต่กี้แหม ในใหญ่อยู่เดะ
เขาสูต้องเก็บให้กูเดียวไปกู
ของป้าก็พันธุ์ใหญ่แม่นบ่พันธุ์ใหญ่บ่
เจ้าว่าพันหยังแล้วพ่อใหญ่สู้สู้ปลูกไว้แต่ปางพุทธิสาที่แรก
ก็สิบ่พร้อมกันบ่กับของพ่อลุง
แล้วพ่อใหญ่มีแต่พุ่นล่ะคือ
พร้อมกันเนาะป้าเนาะ
เออเออ
ได้ยินว่าปลูกไว้บักหลายเดะปลูกไว้แล้วบัดนี้เพิ่นบ่มารับเอาจักสิไปขายไสว่าจั่งซี้แหม ก็โค่นออกก็เหลืออยู่ต้นเดียวว่า
ของกูยังอยู่คือเก่าอยู่กูสาพ่อใหญ่ปลูกไว้ บัดนี้อันต้นอยู่รอจังหน้ามันปลูกได้น่ะปลูก
อืม อืม
ดอกบักบกเลยปีนี้
อืม
แต่ว่ามัน มาแหลกหัดตัวมันก็บ่ได้เอาไปได้พ่อผูก
บ่จับดีติ
ได้พ่อผูกว่าบู เขาเก็บไว้ให้กูเอาขึ้นไปทางหน้ากูเนี่ยแล้วกูขัวไว้ได้สู้กินหน่อยจัง
ผู้เพิ่นสิอยากนอนบ่น้อ
ลางมือก็อยากนอนลางมือก็บ่อยากนอน
กินกาแฟพร้อมอะ
ลางมือก็บ่กินแล้วบ่กินแล้วส่วนมากบ่กิน
ติ ในงามเด้เนาะเดี๋ยวบางทีคือในงามคักแท้
ลุงฮอนมาหมดโลดเด้อลุง
แผนกฮ้อนตินั่น
กันนั่นล่ะฮอนมาไว้หมดโลดมันจังว่าได้ไปอันนั้น
แผนกฮ้อนตินั่น
บ่ มันเอาไว้เอามันนะ
อ๋อ มีแต่ผู้ชำนาญหมดแล้วเนาะ ทุบมะม่วง ทุบที่แรกก็ <laughs> ก็สิหักคือกันแหล้วเนาะผู้ใดก็เด้
ถูกที่แรกโอ้ยจนว่า ถูกจะว่าได้อันจักทุ่มนะ
อืม
3 ทุ่มพุ่นตัวจังได้เมีย
อืม
มือก้อนมือขึ้นบ้านตูก็3 ทุ่มคือกัน
เนี่ย
แกยากมันหยาบ
ลางอันมันเหนียวเนาะป้า
มันเหนียวอันใดเนาะค่อยได้อยู่
อืม
ค่อยได้อยู่
คลิปนี้สิลงมือใดนี่
ลงมื้อนี้ล่ะ
ว่าสิต้อง
เดี๋ยวถ้ากดเบิ่งเด้อเข้าชมให้แหน่เด้อ
เรียมมื้อแลงสิเบิ่ง
เดี๋ยวมื้อแลงสิเบิ่ง <laughs> ผิดอย่างเดียวบ่เห็นหน้านี่ล่ะ <laughs> เปิดหน้าบ่ได้ คัน
แล้วเอาออกหน้าออก บ่
ผู้ทุบบักม่วงมีแต่ผู้สวยๆแต่หั้นบ่เห็นหน้า
อันนี้ก็เป็นถุงบักม่วงเนาะค่ะถุงละ40โล อันนี้ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปรับมาจากอุบลเนาะค่ะนี่ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องภู ช่องแม่น้องภูพาเพลิน ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ติดตามกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ